เอาละในที่สุดก็ถึงเวลาที่ฉันจะของโลกก็ เฮ้ยอะไร ทรมาน เป็นไรหรือเปล่าครับท่านกิ่งก่าไซบีเรียน เฮ้ยเจ้า แกใครส่งแกมา ฉันไม่บอกหรอก ตอบมา ไม่มีทาง ทำไมตอบนะ เดี๋ยวนี้มาสิ ฉันถามแกหน่อยนะใครส่งแกมาเอาจริงๆคือจริงๆแล้วกิ้งก่าไซบีเรียนส่งฉันมา ฮะกิ้งก่าไซบีเรียน ฮะกิ้งก่าไซบีเรียนมันตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่คือเครื่องชุบชีวิตให้ท่านกิ้งก่าไซบีเรียนได้ เอานี่ไป เอาพักสัก2 ปีนะกิ้งก่าไซบีเรียน คุณก็ฟื้นละ งั้นฉันฝากด้วยนะโกฮัง ได้เลยครับ ให้มันฝากแล้ว มาเรามาฝึกกันเถอะ เข้ามา เจ้า ยังอ่อนหัดนะ สไลด์ เฮ้ย ปั๊บปั๊บโอ้โหยังอ่อนหัด โอ้กาฟื้นแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมา2 ปีแล้วเหรอเนี่ย อร่อย เฮ้ยนั่นมันพลังนี่มัน กาไซบีเรียนโผล่มาแล้วเหรอ ที่สุดมันก็โผล่มาสักที เริ่มมาก็โดนเลยเหรอ น้อยนะแก ว่ามันร้ายกาจเกินไป ที่เราฝึก2 ปีมาไม่ผลอะไรเลยเหรอมีสิ ถ้าเปลี่ยนร่าง รับนี่ไปทัดกิ้งเกอ กินผมสิ ขอบคุณพลังฉันเพิ่มมากขึ้นเลย น้อยนะแกทำเพื่อนฉัน เพื่อนเราฝึก พลังมันมากขึ้นเยอะมาก พลังของทุกคน ฉันจะไม่ยอมทุกคนที่โดนกินไปฉันจะไม่ยอมแพ้เย้โลกกัปตันอเมริกา เนี่ย เป็นไรหรือเปล่าทุกคน ฉันจะช่วยชุบชีวิตให้ด้วยพลังที่ฉันมีอยู่